สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ในคลิปที่มีชื่อว่า การสอนทำตัวละครใน Melon Playground นะครับผมอ่ะเห็นมีคนถามมาเยอะมากและวิธีการทำตัวละครอันดับแรกนะครับผมจะทำส่วนหัวก่อนนะครับ อันดับแรก เว้ยกดผิด ผมจะทำส่วนหัวนะครับ ให้กดมาที่ resize นะครับทุกคนนะ กดจุด yes มันจะมีปรับขนาดใช่ไหมให้คุณอ่ะปรับไปที่10พิกเซลสองอันอย่างสองอย่างเลย พอกดแล้วนะเสร็จแล้วก็กดโอเคมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณสามารถวาดหัว สิ่งที่ต้องการได้เลยครับเนี่ยผมจะวาดแบบหัวแบบ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะ นี่นะครับบล็อกนี้สำคัญเหมือนกันครับปึ๊บนี่นี่จะได้แบบมีพื้นที่ว่างๆแบบ นี่ง่ายๆคือมันโปร่งใสนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนพอได้แล้วเนี่ย คุณก็กดมาที่เมนูแบบว่า export ปะไม่รู้อ่านไม่ถูกครับ แต่ช่างมันเถอะกดไปปุ๊บมันจะมีคำนี้นะครับให้กดมาที่ 10 x 10 pixel นะครับจากนั้นก็กด save as a file นี่ก็ได้แล้วครับทุกคนนะ โอเค พอได้ใช่ไหม ต่อไปก็ส่วนตัวนะครับทุกคนนะอ่ะไปที่ resize จากนั้นปรับตามที่ผมปรับนะครับ ปรับไปที่8กับ9นี่ก็จุดนี้นะครับ ให้ลบใช้นี้ลบนะครับ ห้ามใช้สีขาวลบนะ ใช้นี้ลบ โอเคจากนั้นก็วาดตัวละครที่คุณอยากให้ตัวละครนั้นนะท้องเป็นสีอะไรยังไงนะโอเคพอได้แล้วกดเหมือนเดิมนี่กดคำนี้กด8คูณ9พิกเซล save โอเคเหมือนเดิม อันที่สองคือ resize เหมือนเดิม ปรับไปที่8กับ10ปรับตามผมนี่ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำนั้นก็ได้ตามคนดูต้องการเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะครับ นะโอเคมานี้กดเหมือนเดิมนี่8คูณ10พิกเซลอ่ะ save อ่ะฮะ ไปที่ resize นี่9เหมือนเดิม นี่ปึ๊บ นี่แค่นี้ ดู นี่แค่นี้ โอเคมานี่แหละ ต่อไปนะครับ ส่วนแขนนะครับ นี่ปรับตามผมนะครับ8กับ11นะครับ ผมอ่ะ ลบออกลบออก โอเคจากนั้นก็วาดแขนนะครับ วาดแขนที่เราต้องการเลย ประมาณนี้นะครับ วาดแขนมาอย่างนี้นะครับ ให้เป็นนี้ก็ได้นะ หรือใครอยากให้มันตัวละครของเราเนี่ยมีก้างก็ได้นะ นี่ทำอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้ ให้เรามีก้างทำอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยแขนมันจะใหญ่ขึ้นแบบเต็มจอไปเลยเนี่ยเต็มจอเลยเนี่ย เต็มจอเนี่ยเนี่ยแบบ แขนแบบ มันซ้ำอะครับ มันดูดิ แขนมันแมนซ้ำอะครับผม แต่สำหรับผม ผมว่าทำแบบคนปกติดีกว่านะครับทุกคนนะ ได้มานี้ กดนี่ แล้วก็กด ประมาณนี้เหมือนเดิม ต่อไปครับ ส่วนมือนะครับ ให้กด resize ให้ปรับ8คูณ14นะครับ นี่ พอปรับอย่างนี้แล้วก็วาดเหมือนเดิมอ่ะวาดตัวละครที่ทุกคนดูอยากได้เลยนะ นี่วาดมืออย่างนี้นะ นี่ วาดมือ หรือจะวาดมือหักก็ได้ เรื่องคุณดูอ่ะ ต้องวาดมือยังไงอะไรอย่างเงี้ย กดนี่เหมือนเดิม โอเค ต่อไปครับ ส่วนขากับเท้านะครับผม นะ กด resize นะครับผม ปรับเหมือนเดิม 11 8คูณ11นะฮะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำเท้ากันเถิด ทำเท้า ทำขาก็ทำขาต้นขา นี่ save เหมือนเดิมอ่ะ ส่วนตรงขานะครับ ปรับเป็น8คูณ14เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ขาแบบ ขากลางๆนะครับ นี่ขากลาง นี่ได้แล้วเหมือนเดิม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนเท้านะครับผม ให้ปรับไปที่ 12คูณ8อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลบ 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 วาดส่วนเท้านะครับ นี่ วาดเท้า วาดอะไรก็ได้ แบบวาดเท้าบิ๊กฟุตอะไรอย่างเงี้ย เรื่องคุณดู แต่ผมจะวาดอย่างนี้ วาดยังไงนะ วาดดีไป เท้าหน้าตาเป็นไง หน้าตา วาด มันแปลกๆ มันแปลกๆ ฉันกด move แป๊บ ถ้ารู้สึกว่าภาพมันแบบเบี้ยวๆแปลกๆก็ง่ายๆ ให้แค่กดคำ move 2 จากนั้นก็นี่ได้แล้ว ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็ลงสี โอเค ประมาณนี้นะ ได้ส่วนเท้านะครับ คุณจะวาดเท้าอย่างนี้ก็ได้ แบบเท้าแบบยาวๆแหลมๆ โอ้ย เดี๋ยวคุณดูนะครับ ผมวาดแค่นี้แหละ 12คูณ8 เหมือนเดิม ถ้าทุกคนเนี่ยทำตัวละครของคุณเนี่ยครบทุกอย่างแล้ว อย่างเช่น หัว ตัว แขน ขา เท้า ครบหมดแล้ว คุณก็กดไปที่คำว่า กดเข้าเกม Melon Playground แล้วกดคำว่า Class New จะมีคำว่า Living กับ ไม่รู้อ่านไม่ออก กดรูปบักแตงโมนะฮะ กด Set Item Setting กดโหลด ก็จากนั้นก็แบบอะไรก็ได้ กดโหลดเป็นรูป นี่ เลือกรูปเป็นไอ้นี่นะครับ เอาภาพหัวเนี่ยมาแปะนะครับ จากนั้นก็เขียนชื่อตามสบายเรื่องของคุณนะครับผม คือเขียนว่า blue guy นะครับผม ผมเขียนว่า blue guy นะครับ จากนั้นก็กดไปที่ เออ คำเนี้ย คำเนี้ย เออ กดโหลด ตรงนี้นะ กดโหลดนี้นะ เหมือนเดิม เอาหัวที่เราเอาจากภาพเนี่ยมาใส่นะครับ นี่ก็จะได้แล้ว โอเค พอได้หัวปุ๊บ กดตรงนี้ กดคำนี้เหมือนเดิม กดตรงนี้ นี่นะครับ โอเค เมื่อคนดูแล้วนี่ทำเสร็จตัวละครของเราเสร็จแล้ว คุณกดคำว่าเซฟ มันจะมีคำนี้ขึ้นก่อนนะ ถ้ายังไม่มีคำนี้ขึ้นอย่าเพิ่งกดออกนะ ถ้ามีขึ้นแล้วกดคำว่า back แล้วก็ yes เลยครับผมนะ โอเคครับ นี่ไง ได้นะครับ ตัวละครที่คนดูต้องการ รวมถึงผมด้วย เป็นไงบ้างครับทุกคน เป็นคลิปนี้สอนดีหรือรายละเอียดดีหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ดีหรือไม่เข้าใจก็ผมไม่รู้จะทำไงแล้วครับ เพราะว่าผมสอนได้แค่นี้แหละครับ อ่ะ ก็เลยได้มาดีนะ ก็บ๊ายบายครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะโชคดีกับคลิปสอนทำตัวละครของผมนะครับผม เออฮะ